รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ สิบสอง รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ของนางสาวอัจฉราภรณ์ เศษวิ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและบุคคลออทิสติก ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แบบไปกลับและแบบพักประจำจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนรายบุคคลตามความสามารถมีผลการพัฒนาเป็นไปตามที่วางไว้ โดยมีผลการพัฒนาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไป ตามที่สถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และเป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน มีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความคิดวิเคราะห์สามารถแก้ปัญหาที่ไม่ซับซ้อนได้เหมาะสม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด การศึกษาพิเศษ โรงเรียนเฉพาะความพิการ ได้รับรางวัลดีเด่นระดับชาติในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก รายการ และผลรวมรางวัลระดับต่างๆ รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า รายการ องค์ประกอบที่ สอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนตามกระบวนการ PLC แนวทางการบริหารจัดการด้านวิชาการโดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นการปรับประยุกต์และพัฒนาให้เกิดนวัตกรรม เพื่อให้มีความสอดคล้องและเข้ากับบริบทของการบริหารงานด้านวิชาการ ของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยใช้รูปแบบการพัฒนาตามแนวทางการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้ เค เอส พี PLC Framework กาฬสินธุ์ปัญญานุกูล School เข้ามาช่วยในการออกแบบการบริหารงานด้านวิชาการ ภายใต้นโยบายการบริหารงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา Your child must come first ลูกเราต้องมาก่อน และ keyword สามคำคือ K ย่อมาจากคำว่า knowledge หมายถึง ความรู้ของครูแต่ละบุคคล แสดงถึงความเป็นเอกภาพอันหนึ่งอันเดียวกันของบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา S ย่อมาจากคำว่า student หมายถึง การให้ความสำคัญกับผู้เรียน โดยครูจะต้องดำรงตนตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน และตั้งอยู่บนมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู P ย่อมาจากคำว่า power หมายถึง แรงพลังผลักดันจากการรวมตัวกันของครู ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมองค์กรที่มีคุณค่าร่วมกัน มีการดำเนินการตามกิจกรรมที่ออกแบบและกำหนดไว้ โดยมีแนวทางการบริหารจัดการด้านวิชาการโดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการปรับปรุงตลอดจนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้วงจรคุณภาพของเดมมิงเข้ามาเป็นตัวควบคุมการดำเนินงาน มีผู้เกี่ยวข้องทั้งในและนอกหน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินการ ประเมินและสรุปผลเป็นไปตามจุดประสงค์ที่วางไว้ โดยมีการรายงานผลการดำเนินงานของแต่ละโครงการ แต่ละงาน และกลุ่มบริหารวิชาการมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมาก ได้รับการยอมรับให้เป็นสถานศึกษาแห่งการศึกษาดูงาน ด้านการบริหารจัดการด้านวิชาการ ทั้งในและนอกหน่วยงาน องค์ประกอบที่ สาม ด้านความมีคุณภาพ แนวทางการบริหารจัดการด้านวิชาการโดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นการสร้างวิสัยทัศน์ ความเชื่อ และค่านิยมร่วมกันของบุคลากรภายในหน่วยงาน สร้างความเป็นผู้นำ และการสร้างสิ่งแวดล้อมเชิงบวกสู่กระบวนการ PLC ใช้ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ วุฒิการศึกษา และการปฏิบัติงานตามหน้าที่ มีรูปแบบการจัดพิมพ์ การเรียงลำดับอย่างเป็นขั้นตอน ได้รับการเผยแพร่ในงานวิชาการระดับโรงเรียน และในเครือข่าย จากการศึกษาดูงานด้านหลักสูตร กระบวนการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาด้านทักษะอาชีพ และนอกจากนี้ยังได้นำเสนอผลงานที่เป็น Best Practice ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด อีกด้วย องค์ประกอบที่ สี่ ด้านความมีประโยชน์ ประโยชน์ต่อผู้เรียนส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น และเมื่อจบการศึกษาผู้เรียนมีพื้นฐานอาชีพ สามารถแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ ประโยชน์ต่อครูผู้สอน ครูมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีคู่มือ นวัตกรรม และได้รับรางวัลด้านต่างๆ ประโยชน์ต่อผู้บริหารสถานศึกษาและกระบวนการบริหารจัดการศึกษา การบริหารจัดการด้านวิชาการมีรูปแบบที่ชัดเจน และผู้บริหารได้รับการชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆ ประโยชน์ต่อสถานศึกษาและส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม และประโยชน์ต่อชุมชน เป็นสถานที่สำหรับศึกษาดูงานของเครือข่ายทางการศึกษา องค์ประกอบที่ ห้า ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นการพัฒนาต่อยอดจากแนวคิดเดิม มีจุดเด่นน่าสนใจ สะท้อนแนวคิด แสดงถึงความเป็นไปได้ในการปฏิบัติ มีความเป็นผู้นำทางวิชาการ และมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการนำเสนอ